ท่านพลเอกเปรมนะครับ ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญท่านหนึ่ง ในจังหวัดสงขลานะครับ
Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't bring me down, I'll be getting.
You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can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 .
นี้เราก็อยู่ในบ้านพักของท่านพลเอกเปรมนะครับ ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญท่านหนึ่ง ในจังหวัดสงขลานะครับ บริเวณบ้านของท่านนี้ก็จะเป็นบ้านที่สร้างด้วยไม้ตะเคียนทองนะครับ จากที่สตาฟได้แนะนำเล่ารายละเอียดให้เราฟังกันมาเมื่อกี้ ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนของห้องนอนนะครับ ของท่านพลเอกเปรมนะครับ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่าน ในสมัย ดั้งเดิมเลยนะครับ ตั้งแต่ท่านยังเป็นวัยเยาว์อยู่นะครับ ด้านหลังก็จะคือห้องนอนนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะมีรูปนะครับ เป็นรูปภาพนะครับเก่าๆ ซึ่ง เป็นภาพที่สมัยที่พลเอกเปรมยังวัยเยาว์นะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็คือรูปของคุณแม่ของท่านพลเอกเปรมนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้เท้านะครับของพลเอกเปรม ซึ่งท่านได้ใช้งานจริงๆนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ตรงโถงด้านหน้าบ้าน ด้านนี้ก็จะมีนะครับรูปหล่อจำลองนะครับของ ท่านพ่อกับท่านแม่นะครับ ด้านบนก็จะมีบอร์ดนะครับ ซึ่งเป็นบอร์ดของลำดับของสกุลนะครับ ติณสูลานนท์ ด้านนี้ก็จะมีรูปนะครับของ ทางคุณแม่นะครับ แล้วก็ทางคุณพ่อของพลเอกเปรมนะครับ นะครับ
I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
เดี๋ยวเดินเข้าไปชมในตัวบ้านกันต่อเลยนะครับ ตระกูลติณสูลานนท์นะครับ เป็นนามสกุลที่ได้รับพระราชทานมาเมื่อสมัยของรัชกาลที่ 6 นะครับทีนะครับ ประเทศไทยของเรายังไม่มีการใช้นามสกุลนะครับ พลเอกเปรมนะครับ ในสมัยก่อนก็จะมีแค่ชื่ออย่างเดียวนะครับ ก็คือเปรมนะครับ เป็นชื่อพยางค์เดียว แล้วก็พอเข้ามาในยุคสมัยของรัชกาลที่ 6 นะครับ ก็มีการให้นามสกุลกับประชาชนคนไทยนะครับ ได้มีนามสกุลใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ซึ่งนามสกุลติณสูลานนท์นี้ก็คือนามสกุลที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นะครับ เป็นคนประทานให้สำหรับพลเอกเปรมนะครับ ด้านหลังก็จะมีรูปของพลเอกเปรมนะครับ เป็นวีรบุรุษนะครับของประเทศไทยเราคนหนึ่งนะครับสำหรับท่านพลเอกเปรม ติณสูลานนท์นะครับ หลายๆคนผมเชื่อว่าคงจะรู้จักท่านเป็น อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะคนจังหวัดสงขลานะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นโถง นะครับ มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ภาชนะนะครับในสมัยก่อน ส่วนด้านนี้น่าจะเป็นห้องพระนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องจักร นะครับ บ้านเกิดของท่านนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นหลังที่ใหญ่อะไรมากมายนะครับ ก็พออยู่พอกินนะครับสำหรับสมัยก่อน ลักษณะก็จะเป็นบ้านไม้นะครับทำด้วยตะเคียนทองอย่างที่บอกไป เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวนะครับ แล้วก็จะมีใต้ถุนนะครับ สูงประมาณ 1 เมตรถึง 1 เมตรครึ่งนะครับ ส่วนด้านนอกก็จะมีเฉลียงนะครับ เป็นระเบียงเหมือนนั่งรอรับแขก แล้วก็จะมีห้องครัวครับอย่างนี้เลย ด้านนี้ก็จะเป็นห้องรับแขก นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องครัวของบ้านท่านพลเอกเปรมนะครับ ก็จะมีเครื่องใช้นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นของดั้งเดิมนะครับ เป็นของแต่ว่าก็เป็นลักษณะในการใช้แบบเดียวกันจริงนะครับ ของสมัยก่อน ส่วนห้องด้านนี้นะครับ จะเป็นห้องที่พลเอกเปรมนะครับ เกิดที่นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูนะครับผม นะครับ ก็จะมี ป้ายนะครับ เขียนไว้นะครับ ห้องนี้ เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 16 นะครับ และก็เป็นองคมนตรีและรัฐบุรุษของประเทศไทยเรานะครับ สำหรับเกียรติประวัติของพลเอกเปรมนะครับ มีมากมายผมไม่สามารถที่จะ เล่าในคลิปเดียวหมดได้นะครับ ถ้าใครสนใจอยากรู้เกี่ยวกับประวัติของท่านพลเอกเปรมนะครับ คอมเมนต์มา เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับประวัติของพลเอกเปรมให้ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผม ส่วนด้านนี้ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ และก็อาวุธในสมัยโบราณนะครับ แล้วก็จะมี ทวนนะครับมีหอก ในบริเวณของห้องรับแขกนะครับ ก็จะมีภาพของท่านพลเอกเปรมนะครับ ตั้งแต่สมัยท่านยังเป็นทหารยังหนุ่มๆอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกท่านได้ชมนะครับ พลเอกเปรมนะครับ เป็นทหารม้านะครับของประเทศไทยในสมัยก่อนนะครับ อันนี้ก็คือจะรูปของท่านพลเอกเปรมนะครับผม ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นรูปของคุณพ่อนะครับของพลเอกเปรม นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับบ้านกำเนิดนะครับ บ้านเริ่มแรกที่พลเอกเปรม หรือตำนานที่เราได้ยินกันก็คือ องคมนตรีและรัฐบุรุษนะครับของประเทศไทยเรา นะครับ ที่กำเนิดของท่านพลเอกเปรมก็ เป็นเหมือนประชาชนทั่วไปเลย ไม่ได้ใช้ชีวิตที่ฟุ่มเฟือยหรือเวอร์วังอลังการนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวสงขลามีอะไร ตามไปดูต่อเลยครับ
Can't bring me down, I be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about. Have your loud, it be raining now. I keep making sound, go another round. 'Cause I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Just tell me that I can.
Just tell me that I can. Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase that? Face it. I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
เขาตังกวนนะ ครับซึ่งเขาตังกวน
I feel nauseous, believe me.
นี้
Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility.